สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แจงก็จะมาสอนวิธีการ remove background นะคะ อย่างเช่นภาพที่เราเห็นก็คือการที่ remove น้องโบตากับน้องออนเซนแล้วก็พี่ลิซ่าของเรามาไว้ในปกคลิป YouTube นั่นเองนะคะ วิธีทำนะคะ อ่ายกตัวอย่างนี่คือภาพเต็มนะคะ และนี่คือภาพที่เรา remove เรียบร้อยแล้ว หรือจะเป็นของพี่ลิซ่านะคะ นี่คือภาพเต็ม และนี่ก็คือภาพที่เรา remove เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเพียง สาม วินาทีเท่านั้นค่ะ เราจะมาเข้าที่ Google นะคะ และ search คำว่า remove อ่า remove background ก็จะขึ้นนะคะ ให้เรากดอันแรกเลยนะคะ กดเข้ามาแล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้นะคะทำใน iPad หรือ iPhone หรือว่าในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ได้หมดนะคะ กด Upload Image คลังรูปภาพ นี่นะคะ เราก็จะเห็นยกตัวอย่าง อย่างเช่นภาพนี้ ภาพน้องออนเซนกำลังกินลูกชิ้นที่แม่แคปไว้ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าวิ อันแน่ ออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ดาวน์โหลด ปึ๊บ ภาพก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะบันทึกภาพ ภาพที่เราทำเรียบร้อยก็จะมาอยู่ในอัลบั้มนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แบ็กกราวด์ข้างหลังก็จะเป็นสีดำนะคะ โดยภาพนี้เราก็จะไปใช้ในการทำปกคลิปต่อไป หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเกี่ยวกับการใส่แบ็กกราวด์สีอื่นเนาะ นี่เราสามารถเลือกได้เบลอหลังนะคะ เบลอหลังได้นะคะ หรือเราจะเลือกแบ็กกราวด์สีอื่นที่ทางเว็บให้มานี่นะคะ มีตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ถ้าเราเลือกเป็นตัวเข้มสุดนะคะ ก็จะเป็นเข้มชัดเจนอย่างนี้ อ่ายกตัวอย่างเช่น อ่า นี่ หรือจะไปอยู่บนนี้ หรือจะอยู่ตรงนี้ เราก็จะเซฟออกมา รูปก็จะเป็นเช่นรูปนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีภาพไหนที่สมมุติว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าภาพเป็นสีขาว และพื้นข้างๆก็เป็นสีขาว อ่ะ อย่างเช่นของพี่ลิซ่านะ ตัวนี้นะ เวลาลบปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ก็จะเกิดการเป็นสีดำข้างๆใช่ไหมคะ วิธีการเราก็ใช้ edit นะคะ พู่กันช่วยในการลบเพิ่มได้ กดที่ eraser restore นะคะ ตรงนี้ brush size นะคะ สามารถเพิ่มไซส์ได้ก็จะใหญ่นะคะ ถ้านี้ก็คือจะเล็กนะคะ อ่า เรากดออกก่อนนะคะ และ offset หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้จะตรงกับมือเราพอดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเลือก offset ไปข้างขวา อ่า สังเกตว่านิ้วอยู่ตรงนี้ แต่ว่ายางลบอยู่ข้างบนถูกไหมคะ แสดงว่าจุดที่ดีที่สุดคือให้เราเลือกที่ตรงกลางดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เลย เรากด remove กลับคืน แล้วเราก็มาลบ ถ้าใครมี Apple Pencil ก็ใช้ได้ หรือใครมีมือก็ใช้ได้ ลบธรรมดาเลยนะคะ เราสามารถลบได้เลย เราก็ลดพู่กันลง ได้ ลดพู่กันลงเพื่อที่จะ เราก็สามารถลบได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด รูปก็จะมาเด้งที่เครื่องหมายข้างบน อืม แล้วก็บันทึกภาพลง และคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีการที่จะนำรูปที่เราได้นะคะ เอามาใส่พื้นหลังแบบนี้ได้อย่างไร คลิปดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ เพื่อบอกต่อสิ่งดีๆกับเพื่อนๆเรากันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ